ครูจะบอกนะคะสันดอนหรือสันดานของตัวเราอะค่ะจริงๆมันขุดยากมันเปลี่ยนยากแต่ถ้าเราไม่เริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนี้อายุเท่าไหร่กันแล้วเด้อกะถ้าเราไม่เปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ผลลัพธ์ที่เราต้องการมันไม่เกิดค่ะแค่นั้นเอง คำตอบมีแค่นั้นเองจริงๆถ้าวันนี้คุณไม่เปลี่ยนความคิดแนวคิดให้มันดูง่ายขึ้น smooth ขึ้นให้มันดูราบลื่นขึ้นคุณฟังนะคะผลลัพธ์ที่คุณอยากได้มันไม่เกิดเพราะมันใช้ปัจจัยหลายตัว ครูย่นย่อชีวิตตัวเองย่นย่อความสำเร็จเพราะอย่างที่บอกครูเปลี่ยนอวัยวะเทียมในร่างกายเส้นเลือดใหญ่หัวใจเทียมนะคะลิ้นหัวใจเสียทั้ง4ลิ้นซ่อมหมดแล้ว4ลิ้นไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงแบบไหนเมื่อไหร่ตอนนี้เส้นฉีกมาถึงตรงนี้แต่ไม่สามารถผ่าตัดรอบ2ได้หมอไม่รับผ่ารอบ2เพราะมีอันตรายเลือดอาจจะพุ่งขึ้นสมองได้ เพราะฉะนั้นครูมีระเบิดเวลาอยู่ในตัวถูกต้องไหมคะระเบิดเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้นถามว่าทุกวันนี้พร้อมไหมพร้อมตลอดเวลาเลยนะคะไม่ได้ซีเรียสกับความตายเลยเพราะสวดมนต์นั่งสมาธิส่งบุญอยู่กับธรรมะ จิตของครูไม่ฟุ้งซ่านครูจะสวดน้ำอะไรนะบทสวดของครูในใจอะนะคะส่วนใหญ่จะเป็นพุทโธโชคดีอะไรอย่างเงี้ยอยู่แบบนี้ค่ะไม่ให้จิตฟุ้งว่างปุ๊บสวดเลยว่างปุ๊บสวดเลยในจิตของครูจะมีแค่คำนี้ค่ะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ อยู่แบบนี้ค่ะไม่ให้จิตไปฟุ้งไปหาใครไม่ให้จิตไปฟุ้งไปว่าใครไม่ให้จิตไปฟุ้งพอจิตเราไม่ฟุ้งคุณเชื่อไหมปัญญามันเกิด ปัญญามันเกิดดีมากมันจะทำให้เราใจเย็นจะเขียนข้อความบทความอะไรมาดีหมด เพราะฉะนั้นค่ะอย่าเสียเวลากับการที่ โอ๊ยตอนนี้อายุเยอะแล้วไม่รวยไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ค่ะต้องรวยค่ะเพราะเรารวยหนึ่งคนเราสร้างชีวิตผู้คนได้เยอะมากทำไมครูถึงมีคำประจำใจว่าหนึ่งคนผ่านล้านคนเปลี่ยน ครูผ่านหนึ่งคนครูสามารถทำให้คนล้านคนเปลี่ยนความคิดได้ค่ะ เพราะเราเอาความจริงมาพูดเราเอาเราอะค่ะตัวเป็นๆไม่ต้องยกใครเลย นี่คือสิ่งที่ครูมีในใจตั้งแต่แรกนะคะครูจึงใช้คำนี้ค่ะบอกตัวเองเสมอว่าพรต้องสู้นะหนึ่งคนผ่านล้านคนเปลี่ยน นะคะทีนี้อย่างที่ครูบอกนั่นแหละ อย่าเสียเวลาแม้วันนี้คุณไม่ได้มีระเบิดเวลาเหมือนครู จงใช้ NLP แบบง่ายๆสบายๆแบบครูให้ได้แล้วครูนี่แหละจะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ส่งต่อศาสตร์ NLP แบบชาวบ้าน ครูไปเรียนคอร์สละ 2-3 หมื่นนะคะหลายคนก็รู้ ครูเรียนหมดไปครึ่งล้านนะคะ 3-4 ครูบาอาจารย์ หมดไปครึ่งล้านค่ะ แต่ครูสามารถนำมาถ่ายทอดได้แบบง่ายๆคนเข้าใจง่ายเข้าถึงการเปลี่ยนหรือการที่เราจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องแลกมานะคะมันไม่ได้อยู่ๆเราจะรวยได้เลยนะคะมันต้องแลกมา ครูจึงตัดสินใจแค่นั้นเองค่ะ ตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองค่ะไม่เปลี่ยนใคร